กลุ่มของเราเป็นกลุ่มหมู่บ้านไหมไทยเฉลิมพระเกียรติอาชีพหลักก็ทำไร่ทำนาเสร็จแล้วก็ทอผ้าเนี่ยค่ะเป็นอาชีพเสริมโครงการหลวงมาช่วยค่ะจะมีงบประมาณมาให้ฟรีๆนะคะไหมเราพิเศษที่ว่าเป็นไหมทองใส่ไปเขาบอกว่ามันนุ่มมันไม่ร้อนนะคะรายได้ต่อคนนะคะเป็นปีนะก็ประมาณ 30,000 เราอยากให้ชาวบ้านมาอดออมเพราะว่าเราจะมีเงินเก็บให้ลูกให้หลานเพื่อการศึกษากองทุนเราก็ช่วงนี้ก็มีหลายหลายล้านอยู่กฎของเราก็ออมไปประมาณ5 ปีแล้วก็ถอนแล้วก็ออมใหม่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่าน กล่าวอยู่ตลอดว่า รู้จักอดออมถ้าไม่มีท่านมาตักเตือนชีวิตก็คงไม่ดีถึงขนาดนี้นะคะ